ทุกทุกอย่างยังบ่ยอมเคลื่อนไหว มีแค่ลมหายใจที่อ่อนแรง ความเข้มแข็งบ่เหลือ สองตาปิดไร้สิ้นหมดความคิด เหมือนปลายทางชีวิตใกล้จบลง คงบ่มีอีกแล้วความหา
ข้าวก็คือข้าว
สิบแปดใช่ไหม
มันอยู่
เฮ้ยสามห้า
สามห้าข้าวทุ่งนาเลย ตกไม้นี่ก็จะเป็น
ไปสัมภาษณ์แบบอันนี้ มัน ไม่ย้อนนะหรอ
ไม่ถูก
ขอโทษครับแม่พอดีว่าอาที่มันบ่สูงตามอันกล้อง
อันนี้มันเป็นความจริง ก็คุมคุมไปโดนสองแปดเลย
ลองลองดูเฉย
เครื่องทำสโมกเนี่ยพี่โต้งอะไรเข้ามา
มันได้
ให้ให้มันมีมีเฉด
พี่โต้งครับยิงเข้าตัวแบบเลยนะ
บีเบย
ตาพยายามจะวิ่งออกมาเหมือนเราคิดถึงเรื่องใบข้าวอะตาตื่นขึ้นมาแล้วตาพยายามจะวิ่งออกไปเพื่อไปดูศพใบข้าวเหตุการณ์แรกที่ตื่นอะตาใส่ชุดนี้แหละแต่ตาตื่นเพราะว่าคิดถึงใบข้าว
ไปรอบไปเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงมากล้อง speed เสียง set set รอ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 
กล้องพร้อมนะครับกล้องต้องปิด set and action
ไปเลย
เจ็ดละเจ็ดละ
ลืมตา
หยุด มีแรงปลายด้วย เมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วใช่
เครื่องดีเซล
พี่จอมผม
ซ้ำนี่บอก
มันบอลงามแล้ว
อุ้ยตุ้ม
ไหนเราออกแล้ว
ยับไปยังไง
มีเยอะเลยให้เลือก คุณจะเลือกชิ้นไหนดี
มากล้องได้ยังพี่
น้องเบส
เซต
ไป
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 พี่ต้าครับเดี๋ยวให้ลืมตาลืมตาตื่นเพราะแฟนนะค้างไว้นิดนึงเราลุก set and action คลิปโลครับพี่พี่เต้พี่เต้อ่ะพี่คลิปโลครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดี
ให้พุ่มกับให้พุ่มกับเอาไปพุ่มกับไม่มีบอ
ไม่แล้วแล้วพอลุกขึ้นก็ยังคาบ
ข้ามข้ามข้ามได้เลย and action ลืมตา ครับ
ครับโอเค ขออีกเทคนึงอ่ะทำทูบให้สวยกว่านี้หน่อยดิอยากได้แบบก้านยาวๆที่มันงอ
ตัวต้ากันใจนิดนึงนะมารอจ้างรอจ้าง
นี่บ่ ใจ คน ทุกทุกอย่างยังบ่ยอมเคลื่อนไหว มีแค่เสียงหัวใจใกล้สล
นี่ไงไม่ต้อง
มอนิเตอร์นะครับอ่า movement กล้องจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ Set and action ลองวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งออกไปขวาเลยวิ่งออกไปขวาเลยเดี๋ยวจะมา playback ดูขวาขวาโอ้ยขวาแล้วตาย
ต้าลองยืนดู
มาครับสามสองหนึ่งไป
ไม่เกี่ยวอ่ะ ผมว่าจะดึงแล้วเมื่อกี้แต่กลัว
ไม่เป็นไรครับดีแล้วปล่อยแล้ว
ไปถ้าผมดึงแล้วพี่จะเสีย
เสียเสียหลักเลยก็ playback ด้วย
เนี่ยผมร้องไห้ให้เลยนะตาตาต้องเล่นเร็วขึ้นแบบ
ได้ได้
เล่นให้มันแบบเหวี่ยงไปเลยนะเพราะมัน slow ไม่งั้นมันจะดูแบบไม่แน่นะ แต่ถ้าตาอยากเอาขึ้นมาจับหัวแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
แม่แม่ผมจะเฮ็ดดีไหมผมจะเอามือไปจับ ตา
ลองดูป่ะล่ะ
ทำไมต้องทำอย่างนี้วะ
คิดทอดเด้อ ถึงแม้ตอนนี้เธอ เฮ็ดปานโนตายจากกัน
สุดยอดครับวันนี้เป็นงานที่พวกเราทุกคนใช้คำว่า ทุ่มเทแล้วก็ลงแรงกันมากๆแบบนี้ดูดูนี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของทีมงาน ไทบ้านทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับตอนนี้ก็ตามจริงซีนเมื่อกี้เนี่ยตามเบรกก็สามทุ่ม ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่งครับก็เวลาคาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะน่าจะไปถ่ายพรุ่งนี้อีกรอบ
จับครับ ถ้าพี่ไม่ทำโอเค เฮ้ยพี่จับต้องขึ้นก่อนขึ้นก่อนเอ้ยปล่อยดูที พี่ปอนมาครับ ได้หนึ่งคน
ปล่อยโอเค
พี่โจครับเห็น
เหลือไหมพี่
เห็นไปดู
ใช่
ตึ๊บ
เจ็บตีนไหมต้า
ไม่มีใครตามไม่มีใครตามกูเลยเหรอเมื่อกี้ ใจร้ายจริง
คราวนี้เข้าหน้าพี่ใบเข้าเยอะๆเลย
ถามผู้ช่วยนะ
อันนี้ตาบัง
สโมกพี่
เอาแบบมองมาเห็นมาล่ะ
กำลังจะเติมควัน ปุ๊บกับอยากได้ควันไป หลบแล้ว หลบสโมก แม่งไฟลุกแล้วยังแค่ ไปเลยวะ
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
มองค้าง แล้วพี่ก็จะวิ่งไป เหลือควันนิดนึง พี่โต้งครับวิ่งไปวิ่งมาเลยอย่าวิ่งใกล้น้องนะ เออมาอีกเนี่ย ได้อยู่พี่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ครับมาวิ่งไปเลย พี่พี่โต้งวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาด้านหลังน้องมากล้อง speed ครับ ใส่เลยพี่โต้งวิ่งไปวิ่งมาอีกพี่ ดีแล้วพัดเข้ามาพัดเข้ามา คิวถ้างั้นคิวมาลง
อีกนิดเดียวสู้
ฉันแสบตามาก ฉันไม่ไหวแล้วฉันแสบตาฉันมองไม่เห็นเลยต้ามันสนุกอยู่คนเดียวมันวิ่งทั้งคืน
ๆเนี่ยมากินอยู่คนเดียวเนี่ย
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
เขาไม่เผื่อแผ่ใครด้วย
มันวิ่งแบบพี่ตูนอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
บักดาว
เราน่าจะได้สลับกันวิ่งอยากวิ่ง
คนคนนี้อะไรอยากวิ่ง
แต่ว่าให้ใส่มองมองให้มันเห็นเหมือนเดิมนะ
ก็ลดน้ำหนักไง
อ๋อ
เออจะได้ผอม
มันไม่ใช่เวลาวิ่งมั้งตีสามกว่าๆเนี่ย
ๆกูก็เห็นมึงมีความสุขในการวิ่งไง
กูกูตอแหลไปงั้นแหละ คนนี้อะไรจะมามีความสุข
เออไปไหนน่ะ
มาเร็วๆใช่
ฉากผมอีกแล้วเหรอ
อืม
ใช่ใช่รีบกินรีบไป
ครับผมชอบงานแบบนี้ที่สุดในโลกเลย
เหนื่อยไหม
ไม่ครับสบายชิวๆไม่เหนื่อยเลยครับเดี๋ยวรอรอปิดปิดกล้องก่อนเดี๋ยวผมจะพูด อีกแบบหนึ่ง
เอาปิดแล้วปิดแล้ว
<laughs> ปิดก็สัตว์เอ้ยเหนื่อยชิบหายเลย ผมว่าเขาควรเล่นเป็นผีที่สุดแล้วเพราะเขาเพราะเขามาโคตรเป็นผีเลยคือควรคือผี เขาตาโตด้วยแหละแฟนผมคนนี้ในเรื่องชื่อว่าใบข้าวครับแล้วก็ ไปชอบแบบเสียเขามีเงินไงเสียงแบบขับรถมอไซค์ตามแล้วแม่งไม่ชอบแม่งบ่มักไงก็แค่ผู้ชายบ่เอาไหนคนหนึ่งอ่ะ
กินแต่เหล้าขาว
กินได้เหล้าขาว
เรียนกับบอจบ
เรียนกับบอจบไปจีบมีมีช่วงเข้าไปจีบเป็นอยู่นะในโรงเรียน
บอโซ เออมี เรียนก็ไม่จบมีจบอยู่คนเดียวค่ะ
มีจบใคร
คอยจบอยู่คนเดียว
<laughs> แมนในเรื่องในเรื่อง
แมนในเรื่อง
ในกับคู่แก้วอีกคู่นึง
ชีวิตจริงกะแมน
แมนแมนชีวิตจริง กูแมงโคตรขิงอ่ะ
ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
อย่างวะ ใช่ครับฝากติดตามครับแพมมี่สุธิดาครับใบข้าวครับตอนนี้คอนเสิร์ตเขาทัวร์เยอะมาก
ไงไงแต่ว่าจะเป็นสามชา
บ้า มึงกับสามมึงกับสิบสองชา มึงเยอะกว่าสามอีกอะ
ไม่หยังเลย อะไร สายที่เดินอยู่อยู่ไหนพี่
ซื้อโพดไหมพี่จ๊อบ
พี่เอา
กระเป๋ากระเป๋าของพี่อ่ะ
ตรงเกินไปเลยแบงไหม
มองมองมือมองนิ้วหนูค่ะ หลับตา แสบไหมคะ
วางไว้ตรงโลงศพเลยเข้าให้มันไหลลง แต่ว่ามันเข้าไม่ได้แล้วเขา
คิดฮอดเด้อ แต่สิ่งที่มันเคลื่อนไหวในในตอนนี้มีแค่น้ำตาที่ไหลมาเส้นในความหักเนาเนา ตั้งใจไว้พรส่งเขาให้มีความสุขถึงตอนนี้ใจมันสิทุกข์หนักกว่าเก่า
ค้างไว้เลย ค้างเลย มองมือตัวเอง
นี่นางรำค้างไว้ก่อนนะ
มองมือตัวเองเลย
ตาม dynamic เพลงเลยนะครับ อารมณ์ มุมกล้องกัน
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วขึ้นบอกพี่จ๊อบออกแล้ว
สุด